Say hi <laughs> วันนี้เนี่ยก็จะมาอยู่กับเกม XSHOT กันอีกแล้ว วันนี้ก็อยู่กับหมวดสไนนะฮะแหมสไนด่านนี้เลยโอ้โหแม่งด่านไร้สระนะฮะแต่วันนี้ผมจะมาแบบไม่เหมือนคราวก่อนนะคือคราวก่อนเนี่ยผมจะเล่นสไนเนี่ยผมจะใส่ถุงมือนะครับผมนะแต่คราวนี้ผมจะ พิเศษนิดนึงคือไม่ใส่ถุงมือครับ แล้วก็ไอปีกนี้นะฮะ ก็จะเป็นปีกที่เพิ่มสลับอาวุธไวเพราะฉะนั้นผมจะใส่ไอเคียนี่ลงไปฮะเพื่อให้ปืนนั้นสลับได้ไม่ไหวนะครับผมก็จะเล่นด่านนี้โดยใช้ปืนสไนบอลเท่านั้นนะ อาจจะไม่ใช่สไนบอลเท่านั้นอาจจะเป็นหน้าไม้ผสมผสานกันไปแต่ผมจะเน้นใช้สไนบอลนะครับ นะโอ้เหลือเวลาเหลือเฟือมาก
Is your enemy.
โอ้โห มาถึงก็เจอตัวแรกกันเลยโอ้โหไม่ตายไอ้สัตว์ เฮียโคตรขี้โกงอ่ะ โอ้ อะไรเรา โอ้โหแม่งกระตุกมาก ด่านนี้ผมถ่ายกระตุกมากฮะ เฮ้ยไอสัตว์ ไม่ไอหยิบมีด อะไรครับอะไรโอแอะตายห่าเหอะ แม่ง กูเล็งเลยเกินนะฮะคือสไนเนี่ยมันต้องเล็งให้แม่นหน่อยนะฮะโอ้ย พอยิงตัวนึงได้อีกตัวหนึ่งแม่งก็เสือกนั่นไงโอ้ แม่ นี่แหละผมไม่ชอบด่านอิสระเพราะว่าแม่งโดนหล่อยง่ายมากนะฮะ แม่ง ใครสร้างด่านนี้มาแม่งโอ้โหโคตรเหี้ยเลยนะฮะ มาตรงหน้ากูได้ยินเสียงแวบๆนะฮะโอ้โห อะไรจะมามีดเหรอไอ้เหี้ยนี่มีดไม่เอาไอ้เหี้ยโอ้ แม่งโอ้โหเอไอหยิบมีดมาเลยโอ้โหไอ้เหี้ยนี่เลือด122โดนตายหาไป เอ้าโอ้โหอะไรวะ ให้กูได้ยิงบ้างเหอะแม่งอยู่นิ่งๆกันหน่อย แม่งสับปืน สับไอ้นี่เปลี่ยนแม็กไวก็ไม่มีโอ้ ตาย ไอ้เหี้ยนี่กูจำได้ว่ามึงจำมีดกูจำได้ ชุดแต่งงานอย่างงี้กูจำได้เลย มาโอ้ยเหี้ยสามทางไอ้สัตว์เดี๋ยว โอ้โหไอ้สัตว์สองสามทาง
เฮ้ยอย่าทำกูก็ตามหาคนช่วยมึงแล้ว
เอ้านั่นไงไอ้สัตว์เลย อะไรเรามานั่งสมาธิเดี๋ยว วาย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  อะไรเราชุดเซ็ตงูอะไรเราชุดเซ็ตนี้เอาเข้าไป เดี๋ยวเอาทีละตัวดิเว้ยแม่ โอ้โหไม่ตายไม่ตาย ไอ้เหี้ยโอ้โหกูตายเองเลย <laughs> ไอสัตว์แม่งเลือด120กว่าโอ้ ใครสร้างไอเทมคัมภีร์มาวะไอ้เหี้ย แม่งคัมภีร์เอาคุกข้าวให้พ่อมึงแดกเลยไอสัตว์แม่ง ก็แม่งก็จัดว่าฆ่ายากอยู่แล้วมาเจอเลือด100กว่าอีก โอ้ นั่นไง ไอเด็กเปรตแม่ง เป็นเขาเรียกว่าเป็นไอเทมแบบสำหรับคนที่ไม่ ไร้สมองเล่นนะคือเพิ่มเลือดนะฮะแหมปืนกองไม่เท่าไหร่แต่เพิ่มเลือดนี่มันทำให้ฆ่าไอ้ปืนกากเนี่ยฆ่ายากยิ่งขึ้นอยู่แล้วนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถือว่าผมจะถือว่าเป็นไอเทมแบบไร้สมองเล่นกันนะฮะ แหม เป็นอะไรที่เหี้ยมากนะครับผม ไอแบบสับปืนไวไม่เท่าไหร่นะเพราะว่าแม่ง แบบประมาณว่าถ้าใครยิงได้ก่อนก็ได้เปรียบแล้วแหละนะ แหม ผมถือว่าเป็นอะไรที่เหี้ยมาก โอ้โหไม่ตาย กูจำได้ว่ามึงเคยมีดกูก่อนจำได้กูจำได้กูสมองดีสัตว์เกรด4ทุกครั้งไม่ใช่ละแหม ถ้าเกรด4ทุกครั้งกูคงไม่มาอยู่ประเทศไทยกูคงอยู่ปารีสไปเรียบร้อยแล้วกูคงมาอยู่ออกฟอร์ดกูคงมาอยู่ออกฟอร์ดกูคงมาอยู่ออกฟอร์ดไอ้เหี้ยแม่ง ตาย โอ้ยเหี้ยสองทางไอ้สัตว์ <laughs> แม่งเอ้ยโอ้ กูเห็นจากข้างหลังได้ยินเสียงจากข้างหลัง ไม่ค่อยชอบนะฮะไอ้แบบ เอายังไงครับยังไงเอาเฮ้ยเชี่ยสองทางชิบหายแล้วเฮ้ยปล่อยปล่อยปล่อย ปล่อยมัน โอ้โหไม่ตายไอ้เหี้ย ปกติถ้าใส่สับไวเนี่ยผมจะสับเร็วกว่านี้นะนี่ไม่ได้ใส่โอ้โหไอสัตว์แม่งเอามีดเลยนะ โอ้โหหลายทางฮะ
โป้งโป้ง
กูเอาโอ้โห ไอ้เหี้ยแม่งเก็บมีด นะดูความสันดานความเหี้ยของด่านนี้นะ ไม่ค่อยชอบด่านนี้เลยกูบอกตรง แม่งโดนหลอยง่ายกูไม่ค่อยชอบ แต่มันก็ดีแหละเพราะว่ามันฝึกเซลล์ประสาทเฮ้ยไอ้เชี่ยนี่กูขอกูมีความแค้นส่วนตัวไอ้เชี่ยนี่กูจำชื่อมันได้ไอ้สัตว์เดี๋ยวมึงอย่าฆ่ากูนะมึงอย่าฆ่ากูนะ ไอ้สัตว์อ้าวเฮ้ยอยู่ไหน ตาย กูขอหนีก่อนไอ้สัตว์อ่ะ โอ้โหแม่งตายยากตายเย็นจริงๆพวกมึงเนี่ย แม่งแจกคัมภีร์ตอนไหนวะ โอ้โหแม่งสไนเอลทองมันดีกว่าสไนบอลตรงที่แม่งกระสุนมันไม่มีจำแบบ มันเหมือนไม่จำกัดนะฮะคือมันมี40นัดไม่เปลี่ยนนี่เหมือนเอลทองเป็นปืนที่ไม่กระสุนไม่จำกัดเลยก็ว่าได้โอ้โห แยมแมวไปเลยทีเดียว อ่ะหัวเอาไม่หัวว่ะ โอ้ยไอ้เหี้ยตายห่าไปเลย ผมเล่นสไนไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะเพราะว่า ไม่รู้อะคือผมเล่นมากี่ปีกี่ปีก็เหมือนเดิมอะฮะฝีมือ <laughs> ความไวก็ไม่ได้ต่างอะไรกันเท่าไหร่หรอกไง แต่ว่าคนเล่นสไนต้องแบบนิ่งจริงฮะใจต้องนิ่งจริง มือต้องมีสมาธิฮะ แบบไม่ใช่แบบสับไวแล้วพอมีสับไวปุ๊บแม่ง quick zoom สุดท้ายแม่งไม่โดนสักนัดอย่างเงี้ย ถามว่าทำไมผมถึงพูดได้เพราะผมเคยเป็นแบบนั้นมาแล้วเคยเป็นมาแล้วบ้าเล็ดเหรอไอสัตว์โดนเลยเหี้ย โอ้ยไอสัตว์อยู่ไหน อะไรเล่า รู้สึกว่าคิวแบบกลับมานี่ผมจะได้หลายรอบแล้ว อย่าหนีดิโอ้โหอะไรวะป๊อตว่าไอสัตว์ หนียำควยอะไรโอ้โหไอเด็กเปรตรถ เฮ้ยโอ้โหแทนที่จะเอามีดไปฟันมัน มีความแค้นส่วนตัวมากอย่างมาก มาดิโอ้โหอย่าป๊อตอย่าป๊อตอย่า ไม่ปลุกเว้ยกูไม่
แตกเลยสัตว์
กล้องกลับยังเนี่ย
อะไรเล่าจะมามีดมามงมามีด ไอ้เหี้ยแม่งโหโคตรชั่วห้องนี้มีแต่คนชั่วห้องนี้มีแต่คนชั่วไอสัตว์ มา อะไรเรา โอ้สองทางเหี้ย ไม่โดนทางนั้นก็ทางนี้ตาย แค่ด่านก็เหี้ยอยู่แล้วแม่ง เจอแบบ ลักษณะการนี่ไงสัตว์ โอ้โหไอ้เหี้ย แม่งโคตรเหี้ย ผมว่าให้ xshot เปลี่ยนจากมีดเป็นหมัดไปเลยฮะ อย่าครับอย่าเอาแบบมีดฮะ อะไรอะคืออะไรคือมีดแบบแม่งเล่นแต่มีดอะสรุปคือนี่คือห้องสไนหรือว่าห้องมีดฮะ โอ้โห เอะก็ใช้มีดนะฮะ ประมาณว่าคิดอะไรไม่ออกหยิบมีดไว้ก่อนนะฮะ ตายหาไปนะแหม ไอ้เหี้ยนะอะไรฮะ ไม่เคยนะเนี่ยเวลาเล่นสไนแล้วไม่ใส่ถุงมือเนี่ย เอาจริงนะไม่เคยจริงๆเลยเล่นไม่ค่อยถนัดหน่อยนะฮะ เพราะว่า ตอนที่สมมติ ตอนที่ผมมาเกมนี้แรกๆเนี่ยผมไม่เคยเล่นสไนนะผมฝึกกลก่อน นะฮะแล้วพอหลังจากนั้นพอแบบ ถุงมือมาแล้วผมก็เริ่มหัดเล่นสไนนะ <laughs> เกรียนไอ้สัตว์ แต่ถามว่าทำไมถึงทำอย่างนี้ทั้งที่ด่าคนนู้นแบบนี้บอกว่ากูมีความแค้น
ค่าหายตัวค่ะ
ส่วนตัวดิเชี่ยนี้ไงกูจำได้
แวมไพร์เอา
มึงไม่ต้องมาหากูมึงไปไหนก็ไปไป ไป ไปเอาเฮ้ยเหี้ยพืช เอาเหี้ยเฮ้ยมันต้องโดนดิ เอาเข้าไป
สู้ คือข้ามูเอ
จับไปหัวครับอะไรแอบอะไรฮะโอ้โห ไม่เนียนนะไม่เนียนไม่เนียนนะไม่เนียนแอะ
อ๋อแวมไพร์หายละอุ้ยอุ้ยอยู่ไม่ได้ละ
แวมไพร์หาเลยครับแม่ โอ้ยพบทองมันก็โหดเกิน แต่ทีหลังก็อย่าทำนิสัยสันดานชั่วๆนะฮะแบบ AI อะก็หยิบมีดขึ้นมานะโอ้โหชั่วมากนะครับผม เอาไว้ฮะเอาเข้าไปเอาเข้าไป เดี๋ยวประมาณเหลือประมาณ5นาทีแรกเนี่ย เหลือ5นาทีสุดท้ายดิไม่ใช่5นาทีแรกผมจะใส่ถุงมือนะ เพื่อเปรียบเทียบกันเลยว่า ผมเนี่ยถ้าใส่ถุงมือกับไม่ใส่ถุงมือเล่นมันจะต่างกันไหม วาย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 โอ้ยเหี้ยหลายตัว โอ้ยข้างหลังอีกไอ้เหี้ย อะไรผมจะใส่ถุงมือนะเอาถุงมือเงินนี่แหละ โอ้โหไอสัตว์อันนี้ยังไม่ยันยิงครับขอโทษ
โชว์
ไอสัตว์
ตุ้ม ตุ้ม
นั่นแหละ นี่แหละคือสไนบอลตัวจริง แต่เปลี่ยนอาวุธยังเหมือนเดิมเปลี่ยนแม็กยังเหมือนเดิมนะ อะไรเล่า นิ่งจริงๆนะ เชี่ยนี่ก็ไม่มีอะไรทำไม่มีอะไรทำเหรอฮะมึงเล่นแต่มีดเลยเฮ้ย เอาใจเย็นใจเย็นเว้ยใจเย็นเว้ยใจเย็นเว้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นกูต้องใจเย็นเว้ยกูต้องใจเย็น ไอ้สัส <laughs> ไอ้เหี้ยแม่งมันจริงๆที่หายเลยแม่ โอ้วันนี้เป็นวันที่ภาคมันที่สุดแล้วเนี่ย <laughs> แม่งโหแม่งพอใส่ถุงมือแล้วมันมือขึ้นว่ะ มือขึ้นจริงๆมามีดมามงมามีด ไม่ต้องยุ่งเลยนั่นอะไรเนี่ยโอ้โหไอ้ชิ้นนี่หมัดเลย <laughs> ดีนะไอ้ห่านี่ยิงก่อน นี่ ไหนไหนไหนมามอบมามอบ มา กูมีทั้งมีดทั้งปืนเว้ยสไนบอลนี่อันนี้ผมได้มาจากลอตโต้นะ กว่าจะได้มาก็ค่อนข้างจะลำบากอยู่เหมือนกันนะเพราะว่าสไนบอลนี่ก็เป็นปืนขั้นเทพเช่นหนึ่งจนทุย <laughs> เพราะผมจำได้ว่าไอ้เฮียนี่เคยหยิบมีดมาควักใส่กูนะกูจำได้อยู่ ไม่รู้นะว่าใครเป็นใครบ้างนะผมนี่ยิงหมดฮะ ใครจะบอกว่าเอ้ยเราเองนะเราเองกูไม่สนครับแม่ ก็เราเองเราก็ต้องแบบ ยิงแหลกยิ่งยิงแหลกครับผม ยิ่งเป็นเพื่อนนี่ผมจะยิ่งยิงแหลกนะฮะแบบไม่สนปราณีใคร ความปราณีไม่เคยอยู่ในสายตากูถ้าเป็นเกมนี้ ยิ่งเป็นเพื่อนนี่ยิ่งหนักยิ่งหนักยิ่งหนัก แคลีฟนะฮะแคลีฟก็ไม่รู้ว่าแค่นี้ก็เงียบไปนะแต่ผมว่าอยู่ต่อนะเพราะว่าจะได้อัพยศได้นะครับผม <laughs> กูเห็นนะว่ามึงจะหยิบ เนี่ยมา โคตรมันเลยสัตว์ โอ้โหไอห่านี่อีห่านั่นแม่งก็จะกะว่าจะใช้ ชุดเซสไปเดอร์แมนแม่งก็ bug เหลือเกินนะ ปกติชุดเซสไปเดอร์แมนนี่จะบวกวิ่งแค่2นะ แต่นี่ผมว่ามันเหมือนบวกวิ่งอ่ะบวกวิ่งแค่แบบ ตั้ง4ตั้ง5ซึ่งผมว่ามันไม่ใช่เรื่องนะฮะ ผมว่ามัน bug แบบขั้นสุดยอดแล้วแหละนะฮะ มัน bug เกินไปฮะไม่ดีฮะไม่ดี ควรรีบแก้ไขนะเพราะว่าชุดนี้มัน ถ้ามันบวกวิ่งเร็วเกินไปมันก็เสียความสมดุลของเกมนะ เนี่ยอย่างชุดเซตงูเนี่ย ชุดเซตงูก็ ถือว่าไม่ถือว่า มันก็ไม่ถือว่าวิ่งเร็วอะไรมากมายนะก็พอยิงได้ แต่อย่างแบบเลือด และที่เคืองที่สุดคือเลือดนะฮะ ค่าเกราะแม่งก็แบบ มหาศาลอยู่แล้ว นี่ไง <laughs> เมื่อกี้นี้มี
ห่วยแหละห่วยเออไอเออไอเออ
เมื่อกี้นี้มีแบบไม่เอาค้อนทอมาเลยนะ ทอเทพเจ้าสายฟ้า
Maybe the weapon is not very suitable for you.